ก็คือคอนเทนต์นี้นะคะ คือมินตั้งใจจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การกลับมาทำธุรกิจที่บ้านเนาะคือมันไม่เป็นอย่างฝันทุกคน คือพอกลับมาปุ๊บแบบ สอบปลายภาคเสร็จ เที่ยวยุโรป2อาทิตย์ กลับมาเมืองไทยปุ๊บอ้าวเจอปัญหา สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Minto Solo Journey อีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะทุกคนมินไม่ได้จะพาทุกคนไปเที่ยวไหนหรือว่าไปร็อกอะไรนะคะ ก็คือมินมาในคอนเทนต์ที่ว่าด้วยเรื่องลูกสาวเถ้าแก่ค่ะ ทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าไอคอนเทนต์ลูกสาวเถ้าแก่เนี่ยมันคืออะไร ก็คือคอนเทนต์นี้นะคะ คือมินตั้งใจจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การกลับมาทำธุรกิจที่บ้านเนาะเพราะว่าหลายๆคนอ่ะคงจะมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะมินก็เป็นหนึ่งคนที่มีปัญหาแล้วก็ได้รับแบบ โทรศัพท์จากเพื่อนฝูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้อง ทั้งคนที่อายุใกล้เคียงกันหรืออายุห่างกันสักหน่อยนะคะ คือเขาจะโทรมาปรึกษามินเยอะมากๆว่าเฮ้ยปัญหานี้จะแก้ยังไงเฮ้ยอันเนี้ยพี่ควรทำยังไงดีอะไรเงี้ย เนื่องจากตัวมินเองนะคะ เป็นคนที่แบบ เรียกว่ากลับมาทำธุรกิจครอบครัวก่อนเพื่อนๆในอายุใกล้เคียงกัน เพราะว่าตัวมินนะคะคือเรียนปริญญาตรีแค่3ปีเนาะคือเรียนที่จีนกับที่อังกฤษก็คือ3ปีจบแล้วมินอะจบกลับมาในวันที่เพื่อนๆยังเรียนปริญญากันอยู่เลยยังไม่จบนะคะ ก็คือมินกลับมาทำนะวันนั้นนะคือมันเหมือนเป็นการแบบเริ่มสู้เองตั้งแต่ต้นเลย มินก็เลยอยากที่จะมาแชร์วิธีการแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็เหมือนแบบ เล่าเรื่องว่ามินแบบผ่านมันมายังไง ทั้งในเรื่องของความรู้สึกนะคะ วิธีการจัดการแล้วก็การแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ participate กับสังคมกับ สิ่งแวดล้อมเราอะค่ะ เพราะว่าตอนที่มินกลับมานะคะ ต้องบอกเลยว่ามันมีแบบ culture difference culture shock มาก เพราะอย่าลืมนะว่ามินไปเรียนเมืองนอก แล้วคือพอจบปุ๊บ สอบปลายภาคเสร็จคือ เที่ยวยุโรปแค่2อาทิตย์แล้วบินกลับมาทำงานทันที โดยที่แบบไม่ได้ไปฝึกงานที่อื่นหรือว่าอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ คือการฝึกงานอะมินมีไปไหมคือไปแต่ว่าไปในช่วงระหว่างเรียนนะคะ แต่ว่า ไม่เคยแบบไปทำงานบริษัทอื่น คือไม่เคยไปเป็นลูกน้องคนอื่นในประเทศไทยมาก่อนนะ ดังนั้นก็คือพอจบเสร็จปุ๊บเราต้องบินกลับมาทำที่นี่เลยอะค่ะ ตอนนั้นที่กลับมานะคะ คือเรากลับมาด้วยแบบหัวใจแบบโอ้โหแบบสู้อะเลือดนักสู้คือคิดว่าแบบ เราอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงธุรกิจพ่อแม่อยากมาทำให้พ่อแม่เรานะคะ สบายเร็วที่สุดเพราะต้องบอกก่อนเลยว่าคือครอบครัวมินเองอะค่ะ เราเป็นครอบครัวที่แบบทำงานหนักมาก คุณแม่ทำร้านวัสดุก่อสร้าง แต่ก่อนคุณพ่อรับเหมาก่อสร้างแล้วมาเปิดเป็นร้านเครื่องมือช่าง ดังนั้นอะคือตั้งแต่เด็กจนโตอะมิ้นเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะ ทุกวันไม่เคยมีวันหยุด ไม่เคยเห็นพ่อแม่นอนกลางวันมาก่อนเลยในชีวิตแม้กระทั่งตอนป่วยหรือว่าตอนท้องน้องสาวก็คือทำงานจนวันสุดท้ายแล้วขับรถไปคลอดอย่างเงี้ย คือดังนั้นเรากลับมาเพราะเราคิดว่า โอเคเราอยากมาแบบปรับธุรกิจพ่อแม่อยากทำให้ธุรกิจพ่อแม่สบายเร็วที่สุดอยากมีวันหยุดครอบครัวเพราะเราไม่เคยได้ไปไหนครบพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยยกเว้นแค่วันสงกรานต์กับวันปีใหม่เท่านั้นนอกนั้นคือพ่อแม่เราทำงานเต็มวันทุกวันแล้วคือร้านเปิดแบบ7 โมงแต่ก่อน7 โมงแล้วเลื่อนมาเป็น7 โมงครึ่งนะคะถึง5 โมงครึ่งทุกวันคือไม่เคยเห็นพ่อแม่ตื่นสายไม่เคยเห็นเขาพักอ่ะเราเลยรู้สึกว่าเราอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เนาะอย่างที่บอกนะคะคือมิ้นอะกลับมาด้วยความแบบไฟลุกโชนแบบโลกสวยคิดว่าเฮ้ยเรามาเราจัดแจงสู้สู้สู้เคลียร์อันนั้นปรับตรงนี้แก้ตรงนั้นแล้วจบ คือมันไม่เป็นอย่างฝันทุกคนคือพอกลับมาปุ๊บแบบ สอบปลายภาคเสร็จเที่ยวยุโรป2 อาทิตย์กลับมาเมืองไทยปุ๊บอ้าวเจอปัญหาตอนนั้นคือเป็นแบบวิกฤตก็ว่าได้เพราะว่าจากร้านคุณพ่อคุณแม่ต้องบอกเลยว่าของที่บ้านมิ้นอะคือตอนนั้นทำแบบบ้านๆเลยทุกคนคือยังเป็นระบบเขียนบิลมืออยู่อะแล้วคือคนที่อยู่ในร้านอะพนักงานคือเป็นมาตั้งแต่แบบเขาอยู่มาตั้งแต่รุ่นคุณตาคือเลี้ยงแม่มิ้นมาแล้วจนมาถึงรุ่นมิ้นตอนนั้นอายุเฉลี่ยพนักงานคือแบบ40 50 60ปริ่มปริ่ม70อะคิดดูพอกลับมาก็แน่นอนเลยค่ะมีปัญหาแบบ culture shock ไม่ต้องแบบคิดถึงคนอื่นคนไกลเลยก็คือครอบครัวเราก่อนเพราะว่าหนึ่งเลยคือแบบความคิดแนวคิดประสบการณ์สิ่งที่เราเจอกับที่พ่อแม่เจอคือมันคนละโลกกันเลยทุกคนนึกออกไหมเพราะว่าตอนนั้นนะคะมิ้นเรียนปริญญาตรีมิ้นเรียนที่แมนเชสเตอร์เนาะคือณวันนั้นนะคะปี2017ตอนนั้นคือที่อังกฤษอ่ะมันมีแบบ Delivery มี LINE MAN ระบบแบบออนไลน์ทุกอย่างคือมันไปไกลมากๆแล้วที่จีนก็เหมือนกันในขณะที่มิ้นกลับมาแล้วคือมิ้นอยู่จังหวัดเลยคือมันเป็นแบบจังหวัดเล็กๆของประเทศไทยอ่ะมันไม่ได้ไฮเทคเหมือนกรุงเทพตอนนั้นคือแบบ ไม่มีอะไรสักอย่างแล้วคือระบบการทำงานระบบแบบทุกอย่างในชีวิตมันเป็นแบบมันยังบ้านๆอ่ะมันยัง manual อ่ะเราก็แบบเฮ้ยไม่ได้เรากลับมาเราจะมาทำอย่างงู้นอย่างนี้แบบมาเปลี่ยนเป็นระบบบริษัทเนาะเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่เรียกว่าประจวบเหมาะพอดีด้วยแหละตรงที่ว่าตอนนั้นนะคะมีปัญหาเรื่องภาษีเรื่องสรรพากรเนาะเพราะว่าเหมือนบ้านเราก็ยังไม่เคยมีระบบคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเลยก็คือ แบบมีปัญหาเรื่องนี้มิ้นเลยมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนจากระบบคนธรรมดานะคะเป็นนิติบุคคลให้เร็วที่สุดเนาะก็อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นทุกคนแล้วระหว่างทางคือแบบมันยาวเหยียดมากคือเดี๋ยวมิ้นจะค่อยๆมาทยอยเล่าให้ฟังว่าเอ้ยการกลับมาทำที่บ้านโดยเฉพาะการกลับมาทำที่แบบเป็นระบบครอบครัวมากๆอ่ะเราต้องเจอปัญหาอะไรแล้วเราต้องแบบผ่านอุปสรรคอะไรบ้างทำยังไงพนักงานถึงจะยอมรับ เราจะเอาระบบเข้ามาทำยังไง เรื่องกฎหมายทำยังไง เรื่องบัญชี เรื่องภาษีทำยังไงเนาะ ก็คือมันก็เป็นเรื่องที่มิ้นเจอมากับตัว แล้วก็ผ่านมันมาได้ คือไม่ได้หมายความว่าทุกวันนี้คือมิ้นแบบ perfect แล้วเป็นองค์กรยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ ก็คือมิ้นยังต้องแบบเรียนรู้และเติบโตพัฒนาอีกเยอะ แต่ว่าในส่วนของที่เราผ่านมาแล้วมีประสบการณ์มาแล้วอะค่ะ มินก็อยากออกมาทำคลิปนี้แชร์ความรู้แชร์กำลังใจให้แบบเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่แบบต้องกลับมาทำธุรกิจที่บ้านเนาะ เพราะว่าตอนที่มิ้นกลับมา มิ้นก็คิดว่าถ้าตอนนั้นน่ะตัวมิ้นเองอะมีคนมาบอกมิ้นอย่างนี้ หรือว่ามีคนมาให้ความรู้ มีคนมาจูงมิ้นเดินอะมันก็คงจะดีนะ แต่ว่าตอนนั้นอะเรากลับมาคนเดียวเลย เพราะอย่างที่บอกว่า เอ้ย เรากลับมาเพื่อนยังเรียนอยู่เลย แล้วเราไม่รู้จะคุยกับใครตรงที่ว่าคุยไปอ่ะเขาก็ไม่เข้าใจในขณะที่เพื่อนเรียนหนังสือ เราต้องกลับมาทำงานมารับผิดชอบชีวิตพนักงานกว่า 30 คนอะไรเงี้ย แล้วคือแบบไม่สามารถมีใครแบบให้คำตอบเราได้ว่าจะทำยังไง ตอนนั้นเพื่อนมิ้นอาจารย์มิ้นก็คือ Google เลยค่ะ แล้วก็หนังสือ แล้วก็แบบออนไลน์ต่างๆเนาะ แล้วคือตอนนั้นอ่ะสื่อออนไลน์มันไม่ได้มีเยอะหรือว่ามีมากขนาดนี้ที่ออกมาแบบสอนหรือให้แนวคิด มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าโอเคมิ้นอยากออกมาทำตรงเนี้ยเพื่อให้ความรู้ทุกคนจริงๆเนาะ แล้วก็แบบมินได้รับการปรึกษาเยอะมาก จากที่แบบมินต้องเล่าเรื่องเดิมซ้ำๆมินก็เลยโอเค ถ้ามีคนถามมินอีกมินก็เลยจะส่งลิงก์นี้ในแต่ละเรื่องนะคะ ส่งไปให้เพื่อนๆพี่น้องเลยว่าเอ้ยเรื่องนี้แก้ยังไง เรื่องนี้แก้ยังไงเนาะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาเหมือนมิ้นหรือว่าอยากสอบถามอะไรมิ้นเพิ่มเติม หรืออยากแชร์ไอเดียเมาส์มอยใครเจอเหมือนกันนะคะ สามารถคอมเมนต์มินได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยค่ะ เราจะได้แบบว่ามาเป็นเพื่อนกันมาถกประเด็นนี้กันเนาะทุกคน ก็อันนี้นะคะเป็น EP แรกของมิ้นในฉบับลูกสาวเถ้าแก่เนาะก็มาแนะนำตัวกันก่อนแล้วเดี๋ยว EP ถัดๆไปนะคะ มิ้นก็จะเริ่มเล่าเรื่องต่างๆ เริ่มแบบอธิบายสิ่งที่มิ้นเจอและผ่านมันมายังไงให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ